วิดีโอนี้เราจะมารีวิวเครื่องเกมราคา สิบ บาท ร้อย บาท พัน บาท ห้าพัน บาท หมื่น บาท และหลายหมื่นบาท up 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 กันนะครับ เริ่มจากเครื่องเกมอันแรกไม่มีชื่อนะครับ ราคา สิบเจ็ด บาท ให้ดูเป็นหลักฐานก่อนซื้อมาจาก TikTok Shop ราคาสินค้า สิบแปดจุดสาม ได้ส่วนลดอีกประมาณ ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ค่าส่งอีก ยี่สิบ บาทนะครับ รวมกันเป็น สี่สิบ บาท แต่ว่าเราไม่นับค่าส่งแล้วกันสำหรับราคาเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้เครื่องเกมสุดเรโทรเป็นเกมอะไรเนี่ย อันนึงนะ
Two hours later.
ซึ่งผมพยายามกดเล่นมาแล้วประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ยังเล่นไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าใน footage ที่เขาให้มาในหน้าร้าน TikTok เนี่ย มันจะเป็นเกมแบบ Tetris กับ Space Invader นะครับ แต่ผมไม่สามารถออกจากหน้านี้ได้ คุ้มหรือไม่ สิบเจ็ด บาทกับการที่เล่นไม่เป็น คอมเมนต์บอกด้วย ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ จากร้าน TikTok Shop อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็จะได้เครื่องเล่นเกมคลาสสิกนะครับ สี่ร้อย in หนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะได้คะแนนบวกนิดนึงนะครับ เพราะว่าออกแบบเหมือนเกมบอยมากๆนะครับ ข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นแบตมือถือ แต่ว่าถ้าสังเกตจริงๆก็คือการกดปุ่มก็ยังฝืดๆนิดนึง อารมณ์เหมือนเครื่องเกมยุคเก่าอ่ะ มันก็พอดีมืออยู่นะ พอดีมือแล้วก็ไม่ได้หนักมากด้วยนะครับ อันนี้เครื่องเกมที่เบาพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้างในมีเกมอะไรบ้าง Super Mario Mario สิบสี่ Doctor Mario เหมือนเราต้องเอาสีชนกันให้มันแบบจัดการแบคทีเรียได้ แล้วมันก็จะร่วงไปด้านล่าง แต่ถ้าจะมีเกมอย่างนี้ สี่ร้อย อันจริงๆในราคาร้อยหนึ่งนี่ผมว่าก็ไม่แย่นะสรุปก็คือราคาไม่แย่ มีเกมให้เล่นจริงแล้วก็เล่นได้จริง แต่ว่าเกมไม่ถึง สี่ร้อย เกมนะ น่าจะมีจุดเด่นก็คือมันเบากว่ามือถือ เพราะว่าทุกอย่างที่เราสามารถหาเล่นในเครื่องเกมนี้ จริงๆก็สามารถเล่นเป็น emulator บนมือถือก็ได้อยู่แล้ว ต่อไปจะเป็นซีรีส์เกมตระกูล emulation นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอยู่หลายยี่ห้อ แต่ว่า range ราคาจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพันเจ็ดร้อย บาท เริ่มที่ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ Trimui Brick อันนี้จุดเด่นเลยก็คือเป็นแนวเกมบอยแล้วก็แบบผมว่าดีไซน์น่าจะเท่สุดและ clean มากๆเอ่อสังเกตก็คือจะเป็นเกมบอยแต่ว่าข้างหลังมันจะมีปุ่ม แอล อาร์ ให้ด้วยนะ หน้าจอนี่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เจ็ดหกแปด พิกเซลนะฮะ มันน่าจะคมกว่าตัวอื่นๆที่เป็น Linux ด้วยกันในตลาดนะฮะ แล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีตัวชาร์จตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถได้เล่นตรงโต๊ะก็ได้หรือบนเตียงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะชาร์จแนวไหน ซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งที่มีที่ชาร์จสองรูขนาดนี้ แล้วก็ซอฟต์แวร์เร็วนะเนี่ยกดสลับไปสลับมาเร็วนะเท่าที่ดูนะครับ มันไม่ได้มีเขียนไว้ว่ามันเล่นเกมอะไรได้บ้าง ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะบอก แต่ว่ามันมีโปเกมอน Sapphire ที่มันเป็นของ จี บี เอ แล้วมันก็มี Stardew ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่า Stardew มัน port มาจากไหน ยู ไอ คือ clean ดีผมชอบ แล้วก็ต่อ Wi-Fi ได้ เปลี่ยนธีมได้ custom ได้เยอะอยู่ครับ อันนี้โดยรวมผมว่าออกแบบดีมาก clean สุดๆ แล้วก็เล่นเกมได้เยอะ ผมว่าน่าจะได้ถึง ดี เอส แต่ว่า ดี เอส มันไม่มี touch screen มันก็จะเล่นไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับ น่าจะไปได้ประมาณแบบพวก พี เอส พี มากกว่า ส่วนข้อติอย่างหนึ่งก็คือขนาด เพราะว่ามันเล็กอะแล้วแบบ เนี่ยนิ้วมันชนกันอะเนี่ยลองมือโทชิดิ
ผมเป็นคนที่แบบมือป้อมอ่ะพี่มือแบบมืออ้วนนะพี่มาเจอแบบนี้ก็แบบผมแต่ว่าผมว่ามันดีตรงที่แบบ
พี่
มันมี แอล อี ดี นะ มี เอส ดี card ที่คนสามารถอาจจะต้องหา ROM เกมที่ช่องทางธรรมชาติเอาเองนะนี่ผมก็ไม่ชี้แนะแล้วกัน
ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะแบตเตอรี่ สามพัน แต่ว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณแค่ ห้า ชั่วโมง ถ้าเล่น พี เอส พี อาจจะอยู่ได้น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำมั้งอันนี้แทบจะเป็นมือถือแล้วอะแค่โทรศัพท์ไม่ได้อะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันแบบมันเล็กแล้วมันจะไม่มีข้อดีนะ คือมันเล็กอย่างเงี้ยมันก็แบบเสียบเข้ากระเป๋าอะแล้วแบบเดินไปเล่นเกมนอกบ้านอะไรเงี้ยมันก็สบายกว่าเนาะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เล็กกว่ามือถืออะเท่าไหร่อะสามส่วนสี่ของ iPhone อะเล็กจะตายแบบพกพาสะดวกอะแบบมันคือแบบความหมายของ handheld อะ ตัวต่อไปนะครับ สายเด็กเริ่มมีหนวดนะครับ anbernic อาร์ จี สามสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าบอกว่าเมื่อกี้จุดเด่นคือออกแบบคล้ายๆ Game Boy Color ตัวนี้ Game Boy Advance ครับผม ส่วนถ้าถามว่าทำไมเขาไม่โดน Nintendo ฟ้อง ทุกคนก็ต้องไปดูปุ่มนะครับว่าปุ่มมันออกแบบไม่เหมือนเออไม่ได้ลอกแบบการออกแบบมาเลยเนี่ย
มีมีปุ่มเพิ่มมาอีกสองปุ่ม
เออข้างหลังมี แอล หนึ่ง แอล สอง ด้วย
เหลี่ยม
Nintendo ฟ้องลิขสิทธิ์ไม่ได้หรอก ดูเหมือนว่าเครื่องเกมยุคใหม่เขาจะชอบให้มันมีสาย เอช ดี แล้วมันต่อเข้าคอมได้นะเนี่ย ตัวนี้ราคาอยู่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่ memory มากเท่าไหร่นะ หน้าจอ สามจุดสี่ นิ้ว เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ก็ไม่ได้หนักมาก anbernic สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เขาเป็นแบบบริษัททำเครื่องเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีชื่อหน่อยเนี่ยแล้วก็จะมีแบบ ยู ไอ clean clean ของตัวเองด้วย เหมือนกันนะครับ จะมีตั้งแต่ พี เอส หนึ่ง พี เอส พี Nintendo ดี เอส นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็น ดี เอส เนี่ย มันไม่มี touch screen มันก็จะเล่นยาก ก็ต้องไปเลือกเกมเอาเอง พวกเกมภาษาก็ยังพอเล่นได้อยู่ เพราะว่าหน้าจอมันโอเค มาดูซิ จี บี เอ เขาใส่อะไรมาให้บ้าง แล้วทุกคนดูความตัว P ไม่ใช่เกมโปเกมอนธรรมดาด้วยนะครับ เป็น ROM hack นะครับ แล้ว ROM hack แต่ละตัวนี่มี Radical Red ด้วยมั้งเนี่ยป่านเนี้ย
เมื่อกี้มีล็อกเก็ตนะพี่
เออมีอันมีอันที่ผมเล่นในช่องไปด้วยนะครับหลายๆอัน อันนี้ อันนี้ Emerald Rogue เลยเหรอโอ้
Emerald Rogue ใช่ คลิปนี้สนุกครับไปดูได้
ผมอะชอบการออกแบบของฝั่ง Game Boy Advance เพราะว่ามันพอดีมือเราแล้วไอตัวเมื่อกี้มันเล็กไปนิดนึงแล้วมือเราป้อมไง ตัวเนี้ยจับพอดีแล้วหน้าจอก็ใหญ่อยู่ ซึ่งถ้าเราเล่น Emulator แล้วเราเล่นบนเครื่องนี้ผมว่ามันถนัดนิ้วกว่าเล่นในมือถือนะ เพราะว่าหนึ่งคือมันเบากว่าด้วย แล้วมันแบบอยากจะ skip ก็คือกดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยมันง่ายดี สรุปเลย สอง อันนี้เล่นเกมได้พอๆกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีปัญหาถ้าเล่นเกมพวกฝั่ง พี เอส พี ที่มันกราฟิกดีๆหรือเปล่า ผมว่าราคาไม่ต่างเลยขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดจับแบบไหน เรื่อง ยู ไอ กับดีไซน์ผมให้อันนี้ แต่ว่าเรื่องความถนัดในการจับแล้วก็การเล่นผมจะให้อันนี้
แล้วถ้าเป็นพี่พี่จะเอาไหน
จริงๆอยากได้แบบเนี้ย แต่ว่าใหญ่กว่านี้ แต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้เอาอันนี้ แต่ว่ามันยังมีอีกอันนึงนะที่ราคาใกล้กันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า anbernic อาร์ จี Cube เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย นะฮะ ขึ้นอยู่กับ Memory อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบที่ผมว่าก็ Original ขึ้นมานิดนึงแล้วกัน จุดสังเกตคือด้านหลังมันจะมีตรงแบบให้จับให้มันแบบถนัดนิ้วนิดนึงนะ หน้าจอ ไอ พี เอส สามจุดเก้าห้า นิ้ว เจ็ดร้อยยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ หนักขึ้นมาหน่อย ศูนย์จุดสอง นะครับ คือหนักกว่าอันที่แล้วเกิน ร้อย กรัมอ่ะ แล้วก็เล่นเกมได้ถึง พี เอส พี เหมือนกัน ก็ ยู ไอ ก็ไม่ต่างจากอันที่แล้วหรอก เพราะว่าเป็นตระกูล anbernic เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าความเท่ก็คือมีไฟ ซึ่งอันที่แล้วเหมือน Game Boy Advance ไปนิดนึงก็เลยไม่มีไฟ แต่ราคาใกล้กันมากเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน ก็คือจากที่ดูสเปคนะครับสองตัวนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ มันคือเรื่องของดีไซน์กับน้ำหนักมากกว่าในมุมมองผมนะ ขยับขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า anbernic อาร์ บี Cube หน้าตาคล้ายๆตัวนี้เลยนะ หน้าตาคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้ หกพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพัน เลยนะครับ เพราะว่าข้างในอ่ะเป็น Android สิบสาม ซึ่งอันนี้มันมีคอมเมนต์มาว่าตรงนี้ไม่ใช่ Fast Charge อันเนี้ยจุดเด่นในนั้นก็คือเขาบอกว่าเล่น Genshin เล่น Honor of King เล่น ทรี ดี เอส เล่น Wii เล่น Play สอง ได้ด้วย ก็คือตัวนี้มันจะเริ่มจบแล้วแหละ ขอเน้นนะครับว่ามันเป็น Android นะครับซึ่งพอเป็น Android เนี่ยพวกแอปการเล่นเกมต่างๆเนี่ยมันก็คือ Emulator ดังๆ ที่เราเคยเห็นกัน ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่า Emulator เกมแต่ละอันนะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครอยากทำความรู้จักก็ไปดูคลิปนั้นก็ได้ อันนี้คือผมจะพยายามเปิดเกมโปเกมอนที่แบบ gen หลังๆของภาคนี้ครับ ของภาค ทรี ดี เอส ก็คือ Ultra Sun Ultra Moon ก็ถ้าเล่นในมือถือสเปคต่ำ เช่นแบบมือถือราคา หกพัน เจ็ดพัน ถ้าเราโหลด Citra มาแล้วเราโหลดเกมโปเกมอนมาเล่นเนี่ย บางคนถ้า Optimize ไม่เป็นก็ lag เหมือนกัน แต่จุดแย่ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็น touch screen แล้วเล่นได้แต่หน้าจอมันเล็กมากอ่ะคือคือมันเหมือนจะจิ้มได้แต่ผมกดแล้วผมก็กดไม่โดน ไม่รู้ว่าโปรแกรมแอปมันออกแบบมาไม่ดี หรือว่ามือผมใหญ่แล้วมันแบบหน้าจอมันเล็กเกินที่ผมจะจิ้มได้ อันนี้ก็ตัดสินกันเองแล้วกัน คือทุกคนเห็นมันช้าๆนี่ผมไม่อยากโทษ emulator นะครับ มันคือเกมโปเกมอนภาค Ultra Sun ที่เนื้อเรื่องมันไปช้าเอง โอเคสำหรับคนที่เล่น ทรี ดี เอส น่าจะเป็นเครื่องเล่น ทรี ดี เอส ที่ราคาถูกที่สุด ถ้าทุกคนบอกว่าตอนนี้เครื่องเล่น ทรี ดี เอส ของจริงมันราคาก็ประมาณเท่านี้แหละ แต่อันนี้มันก็เล่นย้อนหลังได้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับคนที่อยากจะกลับไปเล่น ทรี ดี เอส แต่ว่าหาซื้อเครื่องมือหนึ่งไม่ได้ ทีนี้ตัวต่อไปผมว่าไม่ต้องพูดมากก็ได้ อันนี้ Nintendo Switch Gen สอง นะครับ ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะฮะ ถ้าเป็นปัจจุบันน่าจะประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน กดคูปอง Shopee เก่งๆหน่อยก็อาจจะเหลือ หกพัน จุดเด่นก็คือเป็นของ Nintendo เอง แล้วก็เป็นทั้งคอนโซลกับ Handheld ด้วยเนาะ ข้อดีของ Nintendo Switch อันแรก gen แรกเนี่ยก็คือมันเล่นภาคใหม่ได้หมดอะคือถ้าเราแค่อยากจะเล่นเกมอะมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องอัปเกรดไปเป็น โอ แอล อี ดี นอกจากว่าอยากจะได้ภาพสวย จุดด้อยก็คือเกมแพงมากซื้อราคา สองพัน แน่นอนว่าเกม Nintendo Switch ราคามันดีซื้อมาแล้วก็ยังขายต่อมือสองได้อยู่ อันนี้ก็แล้วแต่skill แต่ละคนละกันว่าเราสามารถ save cost ตัวเองยังไงได้บ้าง ซึ่งสำหรับผมอะทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักในการ stream อยู่ดี ก็เลยไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากตำนานของ Joy-Con drift นะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง drift อยู่นะฮะ ผมเล่นเกมดีๆไม่ได้นะครับ เล่นในแต่โปเกมอน จริงๆผมมี โอ แอล อี ดี ด้วยนะ แต่ว่าคิดว่าเรารีวิว Nintendo ธรรมดาไปแล้ว โอ แอล อี ดี ก็ต่างกันแค่ว่าหน้าจอเนาะแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ อันนี้ก็ไปก่อนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ของผมเท่นะฮะมันเป็นตัวมาริโอ มีเหรียญด้านหลังด้วย Limited Edition ทีนี้ Nintendo Switch จบไปอย่างเร็วๆ ตัวนี้ชื่อว่า Retroid นะฮะ Retroid Pocket ห้า ราคาต่างประเทศน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน แต่ว่าราคาในไทยจะอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง อันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็สามารถ emulate นะครับ ทรี ดี เอส ได้เหมือนกัน อันนี้เป็น Snapdragon ด้วยนะ แปดหกห้า RAM แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับ เล่นเกมได้เยอะอยู่ แล้วก็เป็น Android สิบสาม หน้าจอ ห้าจุดห้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยผมว่า touch screen มัน touch screen มันดีกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ อันเมื่อกี้ไม่ใช่สวิตนะหมายถึงอันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น emulation setting นะครับ เราสามารถวาง layout ได้เองนะ จริงๆแล้ว อันนี้เราผมแค่วาง layout แบบนี้เพราะว่ามันจะได้แสดงให้ทุกคนเห็นง่าย แล้วก็เหมือนเดิมพอเป็น emulator บน Android ก็เป็นพวก Drastic Citra อะไรพวกนี้มันก็ speed up อะไรได้ตามใจเราแหละ ส่วนตัวแล้วถ้าจะบอกว่าตัวนี้เล่นดีไหมก็ถ้าเราอยากจะมี device ไว้เล่นเกมหนึ่งอัน โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพามือถือ เพราะเอาจริงๆสมัยเนี้ยต่อให้เราเล่น emulator บนมือถืออะมันน่ารำคาญอะเพราะว่าแบบ memory มันเต็มอะแบบเกมหนึ่งเกมแบบสามกิกห้ากิกสิบกิกอะไรอย่างเงี้ยเล่นแป๊บเดียวถ่ายรูปโชเชโชเชถ่ายวิดีโอทำคลิปเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นมีอีกหนึ่ง device ไว้เล่นเกมก็อาจจะเป็นตัวเลือกมั้งสำหรับคนที่มีชีวิตหลากหลายมี hobby ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยู ไอ หลักก็ดำๆธรรมดานะครับ Android ธรรมดาธรรมดาเลย แต่ผมรู้สึกว่ามันเบาอยู่นะตัวนี้ที่ใส่ เอส ดี card ก็จะเริ่มแบบมืออาชีพมากขึ้นนะครับ แบบเปิดเข้าใส่ได้ ส่วนตัวผมว่าถ้ามองว่าเป็นเครื่องเล่นเกมธรรมดามันจะมีปัญหา เพราะว่ามันจะมีตัวอื่นที่มีตัวเลือกเยอะ แต่ว่าถ้าบอกว่าเป็น Android แล้วใช้เล่นอย่างอื่นได้ด้วยก็พอได้อยู่มั้ง ทีนี้ตัวแพงสุดนะครับที่ผมสามารถหามาครอบครองได้ณปัจจุบัน msi Claw ตัวนี้ของผมก็คือ เอ วัน เอ็ม Ultra ห้า นะฮะ แล้วก็ต้องขอเน้นนะครับว่าอันนี้ไม่ได้สปอนนะครับ คือเขาไปสปอนคลิปอื่นแล้วผมขโมยของเขามารีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ราคาหน้าเว็บจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน แต่ว่าก็แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับสเปคตัวด้วยผมมันก็จะมีบางตัวแบบหมื่นปลายๆบางตัวก็อัพไป สามหมื่น เลยอะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็น Claw ตัวไหน ในราคานี้ Memory สิบหก กิกะไบต์ Intel Core Ultra ห้า Storage หนึ่ง เทราไบต์ น้ำหนัก หกร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม คือหนักมาก แอล ซี ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แถมยังเป็น Windows สิบเอ็ด Touch Screen ด้วยนะครับ ก็คือมันต้องจบแล้วแหละ คือถ้าจะราคาขนาดนี้คือคุณต้องจบแล้ว ซึ่งก็แน่นอนเล่นเกมนะครับเอ่อผมลอง test กับ Mon Hun ตัวใหม่แล้วยังไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Dave the Diver ก็ชิลๆครับ แล้วก็เกมอื่นๆก็น่าจะได้อยู่ ต้องเลือกเกมอีกทีแล้วกัน ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกม action ผมจะชอบเล่นแนว simulation กับเกมชิลๆ ซึ่งเกมพวกนี้บางทีมันต้องอ่านตัวอักษรเยอะ แล้วตัวอักษรเยอะโป่งหน้าจอขนาดนี้บางทีมันก็อ่านยากอยู่ ปุ่มเยอะนะฮะ มีตรงนี้ สอง นี่ สอง นี่ สอง นี่ สอง แล้วก็มี shortkey นะครับ ไว้เปิดนู่นเปิดนี่นะฮะ อันนี้ถ้าใครอยากจะดูคลิปรีวิวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทีแล้วกันนะครับ อันนี้จะไม่รีวิวจัดเต็มขนาดนั้น พอจับตัวเล็กๆอ่ะแล้วมาจับตัวเนี้ยก็รู้เลยว่าตัวนี้มันแบบถนัดมือกว่า แต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยความหนักว่ะ คือใจจริงอ่ะคิดว่าประมาณ Switch อ่ะมันพอดีมือมากสุด แต่ว่า Switch ก็ฮาร์ดแวร์ข้างในก็น่าจะกากกว่า เอ็ม เอส ไอ เยอะอยู่ดี ซึ่ง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาจะใช้ Windows เนาะ แล้วก็พอเป็น Windows เนี่ยเขาจะมี App Player เป็นของตัวเองด้วยนะครับ จริงๆก็สามารถเล่นเกมมือถือตัวเองได้ด้วยนะ คิดว่านะ ส่วนตัวแล้วอ่ะ ผมยังไม่ค่อยชินกับการใช้ Windows แบบ handheld อ่ะ มันแบบมันยังกดแล้วมันยังรู้สึกแปลกๆอยู่อ่ะ อาจจะต้องลองให้มันชินมือก่อน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้บอกว่าเราซื้อนี่มาเล่น Windows ซื้อมาเล่นเกมอย่างเดียว ก็เล่นได้สบายเลยครับ อยากจะเล่นอะไรก็เล่นไปเลย
ก็เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์พกพา
ก็คงจะอย่างนั้นละมั้ง ยังคิด use case ไม่ค่อยออกสำหรับการใช้เป็นคอมพิวเตอร์พกพาแบบต้องถือมือถืออย่างเงี้ย
ต่อจอได้ต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์ได้
อืม อืม ยังไงก็ไม่ถนัดว่า A อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อช่องร้อนช่อง
อืม
Nintendo ไง
มันไม่ได้อะเนี่ย เนี่ยคนอื่นเนี่ยเขา A อยู่ตรงนี้กันหมดอะเนี่ย เนี่ยทุกอันเนี่ยทุกอันที่เรารีวิวมันเนี่ย แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราเปรียบเทียบกับการ emulation เกมเก่าๆทั้งหมด จี บี เอ พี เอส พี ตามหลักแล้วอะเครื่องนี้มันก็ควรจะเล่นได้เว้ย แต่ว่าเขาไม่ได้ pre-install มาให้เรา เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าอยากจะเล่นเกมเก่าก็ไปไฟหาวิธีเอาเอง แต่ว่าพอเป็น Windows แล้วอิสระอยู่แค่ในมือเราครับ คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปเลย โดยรวมที่ชอบที่สุด ผมเป็นคนที่ชอบความเป็นแบบ budget แบบ handheld มากกว่า ผมว่าพวกตระกูลประมาณ อย่างเงี้ย พวกราคาประมาณเท่านี้ สองพัน สามพัน อ่ะ ผมว่าผมโอเคกว่า ส่วนตัวถ้าจะให้ best design ผมชอบตัวนี้ แต่ว่าไม่เหมาะกับมือผมเท่าไหร่ ถ้าเอาแค่การ use case นะ ผมว่าตัวนี้โอเคสุด เพราะว่า touch screen โอเค โหลดเกมเล่นได้เกือบทุกอย่างที่ผมต้องการแล้ว ราคาหมื่นกว่าบาท ส่วนตัวท็อปก็แน่นอนมันก็เล่นได้อยู่ มันมันถ้ามันเล่นไม่ได้ก็ไม่มีตัวไหนเล่นได้แล้วนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ เล่นกันมานานนะฮะ อยู่กับผมมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย แล้วทุกวันนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เครื่องใหม่จะออกเนี่ย